เพราะความเร่งรีบทำให้เราดูแลการกินอาหารได้ไม่ดีพอ
ป้าคะบะหมี่หมูตุ๋นไม่ผักหนึ่งค่ะ
กินตามใจปากอาจลำบากท้อง เมื่อระบบย่อยอาหารขาดสมดุล ส่งผลให้มีการเจ็บป่วยง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำ นำไปสู่การเกิดโรคร้ายแรงต่างๆได้ ขอแนะนำเลย กิฟฟารีน อินนูลิน ไฮไฟเบอร์ ดริงค์ เพื่อการดูแลระบบย่อยอาหารและระบบทางเดินอาหารให้แข็งแรง เพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย อินนูลิน ช่วยเพิ่มบิฟิโดแบคทีเรียในลำไส้ อร่อย สดชื่น ดื่มได้ทุกวัน สุขภาพลำไส้เรื่องใหญ่ที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยกิฟฟารีน อินนูลิน ไฮไฟเบอร์ ดริงค์